สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะเทียบชนสูตรเด่นล่างนะคะ ของรัฐบาลไทยเนาะประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ อาก่อนจะมาดูสูตรเด่นล่างนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ เอามาดูสูตรนะคะ สูตรนี้มาทั้งสิบทั้งหน่วยนะคะ แต่แอดจะเทียบชน ตัวเด่นให้นะคะ สูตรแรกใช้หลักแสนนะคะ บวก หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวก หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคูณสองนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ ก็จะได้นะคะสี่ บวกแปดได้สิบสอง สิบสองบวกสี่ได้สิบหกก็เป็นเจ็ดนะคะ เป็นสิบเจ็ด ก็จะได้ สูตรที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ เจ็ด แปด เก้า ส่วนสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองก็ใช้หลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวก หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ สิบหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือตัวนี้บวกกับตัวนี้นะคะ ก็จะได้ นี่สูตรที่สองเนาะก็จะได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ อ๋อ สูตรนี้ใช้ แปด ก็จะได้ x ก็คือแปดนะคะ แปดบวกสองก็ได้ศูนย์ แล้วก็บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะคะ แปดศูนย์หนึ่งก็จะชนกันที่แปดนะคะ ชนกันที่แปดก็จะมาที่สองแปดเนาะ เห็นไหมคะ มาเข้าที่หลักหน่วยนะคะ สูตรนี้เข้าที่เลขแปด ชนได้ที่แปดตัวเดียวนะคะ มาที่หลักหน่วยเนาะ เข้าที่สองแปดนะคะ เอามาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองก็ใช้เลขศูนย์ บวกแปด บวกเจ็ดคูณสองก็ได้สิบสี่ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะ ก็จะเป็นศูนย์ บวกสี่ ได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด บวกอีกหนึ่งเป็นห้านะคะ สูตรที่สองนับเรียงตัว ห้า หก เจ็ด เอ่อ สูตรที่หนึ่งนะคะ ขออภัย สูตรที่หนึ่งนับเรียงตัว สูตรที่สอง สูตรที่สองใช้ หลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งกับหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันนะคะ ก็จะได้เจ็ด บวกสองเป็นเก้า บวกอีกหนึ่งเป็นศูนย์ งวดนี้ชนกันที่เจ็ดนะคะ ออกที่ เดี๋ยวนะคะ อ๋อ ขออภัยแอดบวกผิดนะคะ อันนี้สี่บวกสี่ ได้สี่ แล้วก็บวกอีกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้าเนาะ สูตรนี้ก็จะเป็น สูตรนี้ก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ แอดบวกผิด เก้าศูนย์หนึ่ง ก็จะชนกันที่เก้ากับศูนย์นะคะ มาที่เก้าสี่เนาะ เข้าที่หลักสิบนะคะ อ้าวมาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สามสูตรแรกเนาะ ก็ใช้หลักแสน บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคูณสอง แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะ อันนี้ก็จะได้แปด หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกแปดได้สิบสอง สิบสองบวกสาม ก็ได้สิบสามนะคะ ก็เป็น สาม สี่ ห้า ส่วนสูตรที่สองใช้หลัก สิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์นะคะ แล้วก็บวกสองก็เป็นสอง บวกอีกหนึ่งเป็นสาม ชนกันที่สามนะคะ งวดนี้มาที่สามเจ็ด เข้าหลักสิบนะคะ ชนกันที่เลขสามตัวเดียวเข้าหลักสิบ อ่ะ มาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ก็ใช้หลักแสนสูตรที่หนึ่งนะคะ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้าย ครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสองก็เป็นแปดสองสิบหกก็ใส่เลขหกบวกหนึ่งคงที่นะคะ หกบวกศูนย์ได้ศูนย์บวกอีกหกก็เป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งก็เป็นสิบสามนะคะ สูตรที่หนึ่งก็จะได้ สาม สี่ ห้า ส่วนสูตรที่สองก็ใช้ สาม สิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามบวกศูนย์ก็ได้สาม บวกอีกสองเป็นห้า บวกอีกหนึ่งเป็นหก สูตรนี้ชนกันที่สามกับห้ามาที่เลขห้านะคะ ขออภัยนะคะ แอดคือลืมเลื่อนนะคะ มาที่ชนกันที่สามกับห้ามาที่เลขห้าเนาะเข้าหลักสิบนะคะ ออกห้าเก้า เอามาดูงวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้าเนาะใช้หลักแสน หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสอง เก้าสองสิบแปด บวกหนึ่งคงที่ บวกหนึ่งคงที่นะคะ ก็จะได้เจ็ด บวก สามได้สิบ สิบบวกแปดได้สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งก็ได้สิบเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง ส่วนสูตรที่สอง สูตรที่สองก็ใช้ หลัก สิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้าบวกแปด ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ บวกอีกหนึ่งก็เป็นแปดศูนย์หนึ่ง ชนที่กันที่ศูนย์กับหนึ่งออก ศูนย์ศูนย์นะคะ งวดนี้ งวดนี้มาเลขเบิ้ลนะคะ อ้าว มาดูงวดที่หกนะคะ สูตรนี้ใช้หลักแสน สูตรที่หนึ่งนะคะ ใช้หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคูณกัน เก้าสองสิบแปด บวกหนึ่งคงที่นะคะ สูตรที่หนึ่งก็จะได้ สี่บวกแปด ได้สิบสอง สิบสองบวกแปด ได้ยี่สิบ ได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็ หนึ่ง สอง สาม มาดูสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองใช้สิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง แปดบวกสี่ได้สิบสองนะคะ ก็สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ชนกันที่สองนะคะ งวดนี้เนาะ ก็รอผลนะคะ ชนกันที่เลขสองตัวเดียว ทีนี้แอดก็จะจับด้วยแต้มนะคะ แต้มก็คือ สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็จะ เห็นไหมก็จะได้นะคะศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สอง สองศูนย์แล้วก็ หนึ่งสอง สองหนึ่ง แต้มสี่ก็สองสอง แต้มห้าก็ สองสาม สามสองแต้มหกก็ สองสี่ สี่สอง ทีนี้ตัว ดับนะคะติดดับมันจะติดดับที่เลขหนึ่งกับเลขสี่นะคะ แอดก็จะขอตัดทิ้งนะคะ มันก็จะเหลือห้าชุดนะคะตัวเด่นมากที่สุดก็คือ ศูนย์สองแล้วก็สามสองกับ สองสองนะคะ เพราะว่า สองมันเด่นที่หลักหน่วยนะคะ ส่วนศูนย์มันเด่นที่หลักสิบตัวนี้เด่นมากที่สุดนะคะศูนย์สอง รองก็คือตัวนี้นะคะเห็นไหม เดี๋ยวแอดจะย่อให้นะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ